มาเริ่มต้นกันนะคะที่เรื่องราวความรักของคู่จิ้น
ค่ะ ใช่ชอบมากเลย เป็นคู่จิ้นต่างวัย
อ๋อฮะ
อาเล็กนะคะกับจอยสิริรักษ์ใช่ใช่
จอยศิริลักษณ์อะไรล่ะจอยลิลานี
เอ้ยไม่ใช่จอยลีลานีขออภัยค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนน้องเฟื่องหรือเปล่าจอยธีรเดช
ใช่ ตอนแรกดิฉันกลัวมากคู่นี้แล้วจะเป็นจอยธีรเดช
<laughs> เออ
อ่ะได้คลิปใหม่แล้วนะคะจอยศิริรักษ์ไม่ใช่ค่ะอาเล็กกับจอยลีลานีนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะก็มีทริปฮ่องกงเกิดขึ้นอัพรูปกันหวานแหววทีเดียว
อือหือ
ตัวอเล็กเองก็บอกว่าทริปนี้เนี่ยทำให้สนิทกับจอยมากขึ้นด้วยค่ะ ย้ำชัดเจนนะคะยังไงยังไงก็แค่พี่น้องค่ะสำหรับคู่จิ้นข้ามปีอย่างจอยริลานีและอาเล็กธีรเดชนะคะตอนนี้จิ้นกันในเมืองไทยไม่พอจะส่งออกไปจิ้นไกลถึงเมืองนอกเลยทีเดียวและยิ่งทวีคูณความน่ารักมากขึ้นนะคะกับทริปปีใหม่ที่ผ่านมาซึ่งจอยกับอาเล็กค่ะอัพภาพคู่อยู่ที่ฮ่องกงด้วยการออกมาเป็นระลอกส่วนทางคำให้การของอาเล็กนะคะปฏิเสธว่าไม่ได้สวีทแต่ยอมรับว่าฮ่องกงเนี่ยทำให้สองคนสนิทกันมากขึ้นค่ะ
สนิทกันมากขึ้นไหมฮะ ก็ ไม่เคยเจอพี่จอย 5 วันติดฮะก็ไปเที่ยวฮ่องกงมา5วันก็สนิทกันมากขึ้นเลยฮะแต่ว่าก็ยังเป็นสถานะเดิมก็คือพี่น้องกันแหละหวานฉ่ำไม่ละฮะเราก็ไปพักผ่อนแหละไปเที่ยวเล่นไปไหว้พระด้วยอะไรอย่างงี้ขอพรปีใหม่ ก็เตรียมใจมาอยู่แล้วแหละฮะว่าต้องโดนสัมภาษณ์โดนถามอะไรเงี้ยโดนจับตาอะไรแต่ว่าถามว่าหวานอะไรไหมเราไม่ได้หวานอะไรกันเลยนะเพราะทีมงานคนหนึงที่ไปเขาถ่ายรูปเก่งมาก ก็เลยมีการสร้าง situation นิดหน่อยในการถ่ายรูปลง IG อะไรอย่างงี้ ไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน 2 คนนะ อยู่ด้วยกันอย่างไปฮ่องกงอยู่ด้วยกัน 8 คนอะไรเงี้ย <laughs> คือหลังๆเนี่ยเขาต้องมาแบบมาคอมเมนต์ขอใน IG ว่าแบบลงรูปคู่พี่จอยหน่อยลงรูปคู่พี่จอยหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ปกติเราไปไหนมาไหนเลยชอบถ่ายรูปเป็นกลุ่ม หรือว่าถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยก็มีลงให้เขาแบบ happy กันบ้างอะไรอย่างงี้
ปีใหม่ไปฮ่องกงเดือนหน้าวาเลนไทน์ไปไหนดีนะอเล็กแล้วก็คุณจอย แต่เท่าที่เราดูนะดูเหมือนว่าภาพเนี่ยเหมือนของคู่รักจริงๆอะเนอะดู
ค่ะ
in love กันแบบใช่อ่ะ
สนิทกันแบบพิเศษพิเศษจะพูดไงดี
เขาบอกเลยว่าเชียร์มากคู่จิ้นคู่นี้จอยลิลานีนะ
จอยลีลานีค่ะ คุณพี่ถ้าไม่ย้ำคนก็อาจจะไม่สังเกตโอเคค่ะ
<laughs> นี่ไงเนอะคุณจอยศิริลักษณ์เขาแหมเขามีคู่ของเขาไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ